สบายดีพ่อแม่พี่น้องมนันอีเอาวัวลงคอกับน้องสาวจะลงไปสวนพี่น้องพบพ่อกับสองสาวลาลูกชนาคือเก่าคือเดิมพี่น้องมัดสกุลสกุลจะกลัามาบุ้งมาส้มนาะน้านพี่น้องเอาวัวลงสวนลง อยู่สวนเป็นอะพี่น้องอยู่สวนมันนีแดดพี่น้องแดดแห้งแดดกาฮึ พอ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 กันตอนเดียดจะช่วยพี่น้องมัน,นจะเอางลงเหลียงอยู่หน้าลงสวนพี่น้อง ที่เข้ามาบึงมาส้มเอายาพิเศษคนพอไหมอ่ะอาป้าลุงคือเข้ามาบึงมาส้มน้อพี่น้องกลางอกกลางใจทุกคนก็ลค์กดแชร์ที่เข้ามาบึงมาสมเอ็นกามากับน้องสาว ร้านจะเอาลงสวนเกาะไ่เนาะเมื hmm. <All right. S 2> mm ่อแดดแห้งเรียแล้วห่อนเรียรอนนี่ตปลง นอนให้นอนมาไว้เขาหอมกันเด็ด <c oughs> มนเดกามาพบพ่พอกันอยู่กับงวัวคือเกาพี่นอ้องมาเลี้ยงงวังวงัวมาเลี้ยงอยู่หน้าเอาลงมาสวนพี่แหละนอ้องสวนอยู่หน้า มาเลี้ยงวัวอย,อยู่หน้าพี่น้องเหมือนน,นี่ผมมาเลี้ยงซอยน้องสาวมีผมมาหลัดงัวนำมารกาดกระเดะแห้งพี่น้องหอนอบอ่ ห่อนแห้งพี่นน่าอยู่ห่ม เพี่นนอะเหลียงหัวตอนแดดภาติดตามไเด้อพี่เนาะมาสุกคนสู่คนคนไล่กดแชรบเไม่กำลังใจคลิปต่อต่อไปพี่้นะบมาสูกคนวัวอยู่ไก่อยู่ไก่อยู่ทางลาวหรือว่าประเทศไทยกับทางอ สี sí, no, no, ่น้อพ ah ี่น้องบุตรคุณทุกคนที่เขามาบึงมาชมกระอายบุตรคุณทุกคนเนาะกล้ามรลังใจยตรงกลางอกลางใจบุตรคุณพี่น้องแม่ไปหาามินมันแดดเนาะไม่มันแดดแห้งไปอยู่โฮมร้านหน่อยก็อยากมานั่แดดนะ